เมื่อเจ้าหญิงจากประเทศไทย ผู้มีพระราชบิดาที่ร่ำรวยที่สุดในโลก พบรักกับดีไซเนอร์หนุ่มชาวฝรั่งเศส
ช่องวังหลวง
เรื่องราวความรักของพระองค์จะเป็นอย่างไร ในคลิปนี้เราจะไปเจาะลึกเรื่องราวความรักของทั้งคู่กันค่ะ เรื่องราวความรักของท่านหญิง หรือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ไม่เพียงเป็นที่สนใจของประชาชนชาวไทยเท่านั้น แต่ยังได้รับความสนใจจากนานาประเทศทั่วโลก 1. เป็นเพราะพระองค์หญิงทรงเป็นเจ้าหญิงที่สูงศักดิ์
ช่องวังหลวง
2. คือทรงเป็นดีไซเนอร์ที่วงการแฟชั่นระดับโลกให้ความสนใจ และ 3 คือพระราชบิดาของพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ที่ร่ำรวยที่สุดในโลก โดยมีพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์อยู่ในระหว่าง 30 พันล้านถึง 43 พันล้าน US ดอลลาร์ เรื่องราวความรักของท่านหญิงจึงเป็นที่น่าสนใจเสมอ เพราะมีแต่คนอยากรู้ว่า ใครจะได้เป็นชายหนุ่มผู้โชคดี ผู้กุมหัวใจเจ้าหญิงที่ร่าเริงพระองค์นี้
ช่องวังหลวง
เรื่องราวความรักของท่านหญิงตกเป็นที่สนใจอีกครั้ง เมื่อพระองค์เสด็จออกจากประเทศไทย ไปยังเมืองปารีสประเทศฝรั่งเศส หลังจากทรงได้รับการฉีดวัคซีนต้านโควิดของแอสตราเซเนกาแล้ว พระองค์เดินทางครั้งนี้เพื่อไปร่วมงานแข่งขันขี่ม้า ลองจิเนตาครี อีเฟลจัมปิ้ง ในวันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยเป็นที่เข้าใจกันดีว่า ในทุกๆปีจะมีผู้ที่ชื่นชอบกีฬาขี่ม้าจากทั่วทุกมุมโลก เดินทางมาปารีส เพื่อมาชมกีฬาอันท้าทายนี้ ณ สนามแข่งม้าใจกลางกรุงปารีส ซึ่งมีวิวที่สวยงามของหอไอเฟล ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหลัง
ช่องวังหลวง
การแข่งขันขี่ม้าที่ปารีสนี้มีความสำคัญอย่างไร สำหรับพระองค์หญิง การแข่งขันขี่ม้าที่ปารีสในปี 2018 นั้น พระองค์หญิงเสด็จมาชมการแข่งขันนี้ พร้อมเพื่อนชายของพระองค์ ชื่อของเขาคือกิโยมราวา หนุ่มชาวฝรั่งเศส จากภาพถ่ายเราจะเห็นได้ว่าทั้งสองมีความสนิทสนมกันพอสมควร เมื่อฟังมาถึงตอนนี้ ทุกคนคงอยากรู้แล้วว่า กิโยมราวา หนุ่มผู้โชคดีคนนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร กิโยมราวา หนุ่มเชื้อชาติฝรั่งเศส วัย 35 ปีผู้นี้ เป็นดีไซเนอร์ ผู้ก่อตั้งแบรนด์เสื้อผ้าผู้ชาย ร่วมกับคู่หูเพื่อนสนิท ชาวสวิตเซอร์แลนด์ผู้มีนามว่า แบทรันโบ แบรนด์เสื้อผ้าของทั้งสองมีชื่อว่าโบและราวา ซึ่งเป็นนามสกุลของทั้งสองเพื่อนสนิทนั่นเอง
ช่องวังหลวง
นับตั้งแต่ที่ท่านหญิงทรงเริ่มสนใจงานด้านแฟชั่น พระองค์ก็ทรงศึกษาอย่างเอาจริงเอาจังที่ปารีสฝรั่งเศส ซึ่งถ้าหากเป็นสถานการณ์ปกติที่ปราศจากการระบาดก่อนหน้านี้ ทุกๆปีในเดือนมีนาคมถึงตุลาคม ท่านหญิงพร้อมด้วยสุนัขทรงเลี้ยงทั้ง9ตัว จะทรงใช้ชีวิตที่ปารีส โดยทรงมีพระตำหนักอยู่ที่ปารีส ท่านหญิงเคยประทานสัมภาษณ์ไว้ว่า ปารีสเป็นศูนย์รวมของแฟชั่น ท่านหญิงได้ศึกษาดูงาน ได้ทำงานในออฟฟิศที่บ้าน เป็นที่จุดประกายแรงบันดาลใจ เป็นห้องทดลองเริ่มต้นที่ได้ขึ้นตัวอย่างของงานหลายๆชิ้น ทำงาน pattern งานกราฟิก งานดนตรี ก็จะเกิดขึ้นที่นี่หมด รวมถึงการหาวัตถุดิบต่างๆ และวิธีการผลิต เป็นศูนย์รวมในการเดินทางไปหาวัตถุดิบตามที่ต่างๆ จากประเทศใกล้เคียง ที่นี่เป็นเหมือนดิกชันนารีอย่างหนึ่ง ที่เวลาอยากได้อะไร หรือค้นคว้าอะไรก็หาได้ง่าย
ช่องวังหลวง
เรื่องการแบ่งเวลา ท่านหญิงทำเองหมด ไม่มีคนช่วยวางตารางอะไรนะ ก็จดในอเจนดาแล้วคุยกับพี่เลี้ยง บางทีก็เขียนแปะไว้ที่ตู้เสื้อผ้า บางทีทำตารางใหญ่บ้าง ท่านหญิงเป็นคน active ชอบทำโน่นทำนี่มากกว่าอยู่บ้านเฉยๆ อย่างช่วงที่อยู่ฝรั่งเศส ก็ขี่ม้า ทำงานแฟชั่น งานศิลปะ ตรวจงานพระราชกิจต่างๆ และออกกำลังกาย แต่ถ้ามีงานที่เมืองไทยก็จะกลับมา ถึงตารางงานจะแน่น แต่ก็ได้ใช้ชีวิตอย่างปุถุชนทั่วไป ได้คิดและแก้ปัญหาด้วยตัวเอง ได้ทำอะไรเอง อย่างอาหารท่านหญิงก็มักทำกินเอง เน้นผักผลไม้เป็นหลัก ถ้ามีเวลาว่าง ท่านหญิงจะดูว่าตอนนั้นอยากทำอะไร เช่นถ้าช่วงนั้นมีนิทรรศการน่าสนใจก็จะไปชม บางทีก็ไปดื่มน้ำชา ไปร้านหนังสือ ไปเดินเล่น หรือซื้อของตามร้านค้าต่างๆ หรือไม่ก็ไปดูหนัง
ช่องวังหลวง
แน่นอนว่าท่านหญิงยังไม่เคยเอ่ยถึงเพื่อนชายคนสนิท และไม่เคยมีบทสัมภาษณ์คู่กันแต่อย่างใด ซึ่งนั่นจึงเป็นที่มาของความสนใจใคร่รู้ เพราะท่านหญิงเป็นเซเลบริตี้จึงมีปาปารัสซี่ถ่ายภาพพระองค์ ในระหว่างที่ทรงทำกิจกรรมต่างๆอยู่เสมอ ในช่วงที่พระองค์ใช้ชีวิตอยู่ที่ปารีส อาทิ การชมการแข่งขันขี่ม้าในปี 2018 หรือการชมการแข่งขันเทนนิสเฟรนช์โอเพ่นในปี 2016 และนั่นจึงเป็นที่มาของการที่สื่อเยอรมันได้ขอสัมภาษณ์เพื่อนชายของพระองค์ หรือกิโยมราวา ถึงความสัมพันธ์ของเขาที่มีต่อเจ้าหญิงของประเทศไทย
ช่องวังหลวง
เมื่อถูกถามว่าทั้งสองมั่นกันจริงหรือไม่ กิโยมให้คำตอบกับบิลสื่อเยอรมันว่า ผมยังประกาศอะไรไม่ได้ น่าเสียดาย ฟังดูก็ไม่ได้เป็นการยืนยัน แต่ก็ไม่ใช่การปฏิเสธเช่นกัน ฉะนั้นจึงเป็นที่รู้กันว่า เขาอาจยังไม่ได้รับอนุญาต ให้เปิดเผยเรื่องส่วนตัว แก่สาธารณชนแต่อย่างใด สำหรับกิโยมแล้ว โบเพื่อนสนิทของเขาเคยให้สัมภาษณ์กับบางกอกโพสต์ไว้ว่า กิโยมเป็นคนง่ายๆ เขาเป็นหนุ่มสไตล์ปารีสแท้ๆ เขาชอบแต่งตัวแนวสปอร์ต เมื่อถามว่าเสื้อผ้าแบรนด์โบแอนด์ราวาของสองหนุ่มเพื่อนซีนั้นโด่งดังระดับไหน เมื่อช่องวังหลวงได้ค้นข้อมูลดูแล้ว พบว่าไม่มีข้อมูลในเรื่องของการทำโปรโมททางสื่อออนไลน์มากนัก ทราบแต่เพียงว่าแบรนด์นี้มีสำนักงานตั้งอยู่ที่เมืองเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์
ช่องวังหลวง
แต่แบรนด์นี้กลับโด่งดังมากในโลกออนไลน์สำหรับประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของการเปิดตัวแบรนด์ ซึ่งเมื่อหลังจากที่มีข่าวออกมาว่า กิโยมราวาและพระองค์หญิงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน หลังจากนั้นก็มีข่าวการโปรโมทช็อปโบแอนด์ราวาที่เปิดในสาขาห้าง King Power โดยมีราคาสินค้าเริ่มต้นที่ตัวละ 13,000 กว่าบาทสำหรับเสื้อเชิ้ตผู้ชาย1ตัว รวมไปถึงก่อนหน้านั้น กิโยมก็ได้รับโอกาสให้ออกแบบเสื้อคอลเลกชันใหม่สำหรับสโมสรฟุตบอลอังกฤษเลสเตอร์ซิตี้ ซึ่งทีมเลสเตอร์ซิตี้ก็เป็นเจ้าของเดียวกันกับ King Power นั่นเอง
ช่องวังหลวง
สิ่งที่สื่อทั่วโลกต่างสนใจก็คือ เหตุใดการร่วมงานแข่งขันม้าที่ปารีสในปี 2021 เมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้ ไร้การปรากฏตัวของกิโยม เพื่อนชายคนสนิทของพระองค์หญิง ทั้งๆที่เขาเองก็พำนักอยู่ในนครปารีส เป็นไปได้หรือไม่ว่า เพราะ pandemic หรือโควิด -19 ทำให้เขาจำเป็นต้องกักตัวอยู่ที่ไหนสักแห่ง ถ้าไม่เช่นนั้น ก็อาจเป็นเพราะความสัมพันธ์ของทั้งสอง ไม่ได้หวานชื่น ดังที่เคยเป็นมา
ช่องวังหลวง
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของหวานใจท่านหญิง ยังใช่หนุ่มฝรั่งเศสคนนั้นหรือไม่ ถ้าชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดการรับชมเรื่องราวในวังหลวง ได้ทางช่องวังหลวงนะคะ แล้วพบกับคลิปใหม่ๆจากเราได้ค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ